อัปเดตสถานะลงทะเบียนรับเงินเยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับโครงการเยียวยาเกษตรกรนะครับผมโดยจะได้รับเงินเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โดยวันนี้นะครับผมวันที่ สิบห้า พฤษภานะครับผมจะมีการโอนเงินให้กับชาวเกษตรกรเนี่ยหนึ่งล้านรายแรกเรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยการโอนเนี่ยจะโอนเป็นทั้งหมดสามงวดนะครับ ครับโดยเราสามารถเช็คสิทธิ์นะครับผมการขอรับเงินเยียวยาเนี่ยได้ที่ ดับเบิลยู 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 เยียวยาเกษตรกรเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ตรงนี้นะครับผม โดยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับยังไม่ได้รับเงินเยียวยาหนึ่งล้านรายแรกนะครับผมทางระบบเนี่ยก็จะแจ้งสถานะของเราออกมานะครับผมจะมีทั้งหมดเนี่ยสามสถานะนะครับผมโดยสถานะที่หนึ่งนะครับจะเป็นดังนี้นะครับ ก็คือทางระบบเนี่ยจะแจ้งว่ามีการโอนเงินให้เรา ห้าพัน บาทเรียบร้อยแล้วนะครับผมเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภานะครับผมแล้วก็จะมีกำหนดการต่างๆในเรื่องของโอนเงินรอบที่สองหรือรอบที่สามนะครับสำหรับสถานะแรกเนี่ยก็คือสถานะของคนหนึ่งล้านคนแรกนะครับผมที่ได้รับการโอนเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาทนะครับผมในงวดแรกสถานะที่สองนะครับผมระบบเนี่ยก็จะโชว์ประมาณนี้เลยนะครับผมก็คือไม่พบข้อมูลของเราก็คือถ้าเกิดว่าโชว์สถานะประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ได้รับเงินนะครับผมเพียงแต่ว่าทางธนาคารธอสเนี่ยส่งข้อมูลให้กับทางระบบเนี่ยถึงวันที่ สามสิบ เมษายนเท่านั้นนะครับผมข้อมูลของเราเนี่ยอาจจะยังมาไม่ถึงนะครับผมแต่ว่าทางเราเนี่ยจะได้รับเงินเยียวยาแน่นอนนะครับผมเพียงแต่ว่าอาจจะช้ากว่าของหนึ่งล้านรายแรกนะครับผมสถานะที่สามนะครับผมก็คือจะโชว์ประมาณนี้เลยนะครับผมอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบนะครับผมก็คือการคลังนะครับผมกำลังตรวจเช็คว่าข้อมูลที่เรายื่นไปเนี่ยมีการขอแบบซ้ำซ้อนหรือเปล่านะครับผมก่อนจะจะยื่นเรื่องต่อให้กับธกสเพื่อโอนเงินนะครับผมเพื่อจะได้ไม่โอนเงินซ้ำนะครับก็ทั้งสามสถานะนี้นะครับผมเราสามารถรับเงินเยียวยาเนี่ยจากทางโครงการนี้ได้แน่นอนนะครับผมก็อยู่ที่ว่าเราจะได้ช่วงล็อตแรกล็อตหนึ่งล้านคนหรือว่าล็อตที่สองล็อตที่สามนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับผมผมมีคลิปที่ทำการเกี่ยวกับเรื่องการลงทะเบียนไว้แล้วนะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ตรงนี้นะครับผมก็ยังสามารถลงทะเบียนเกี่ยวกับตัวโครงการนี้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับผมตัวโครงการนี้สามารถยื่นเรื่องหรือว่าลงทะเบียนเนี่ยได้ภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับผมเพื่อขอรับเงินเยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทางเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับผมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ